สวัสดีครับ ร้าน BR Skirt นะครับ วันนี้พามาชมเป็นตัว Honda นะครับ Honda HRV ครับผม คันนี้มาใส่เป็นชุดสเกิร์ตรอบคันนะครับ งานของ Vazooma-X นะครับ งานมี 6 ชิ้นครับผม ครับลองมาไล่ดูนะครับผมอันนี้สเกิร์ตหน้านะครับ เป็นสีดำด้านนะครับผมตัดด้วยสีเทานะครับ แบบนี้ เสริมความคมความเข้มให้กับตัวรถนะครับ ไล่มาชมด้านข้างนะครับ ด้านข้างนะครับผมแบบนี้นะครับ งานนะครับโลโก้นะครับ Vazooma แบบนี้ สีดำด้านตัดเทาแบบนี้ครับผม ชมด้านท้ายนะครับ ด้านท้ายนะครับดำด้านตัดเทาเหมือนกัน โลโก้ Vazooma-X นะครับตรงกลาง งานไม่บังไฟทับทิมเดิมนะครับ ไฟทับทิมสเกิร์ตเจาะเว้าหลบไว้ให้นะครับ ตรงนี้คาดเอวครับผม สีดำเงานะครับนี่ครับเสริมด้านบ้านท้ายนะครับ ดูคมขึ้นนะครับ ด้านบนเป็นสปอยเลอร์ครับ สปอยเลอร์แบบแนบนะครับ ผมนะครับครบชุด 6 ชิ้นนะครับ เสริมเพิ่มเส้นสายนะครับ ความคมให้กับตัวรถนะครับรถดูคันใหญ่ขึ้นด้วยครับ โฉบเฉี่ยวมากขึ้น
โปรสุดปังอลังความคุ้มฉลองยิ่งใหญ่ โปรเด็ดโปรปังโปรอลังมีครบจบที่
โอเคครับผม Honda HRV กับชุดแต่ง Vazooma-X นะครับแบบเต็มชุด สนใจแบบนี้ทักมาเลยร้าน BR Skirt ครับผมจัดให้หล่อๆวันนี้เราไปก่อนขอบคุณที่รับชมกันสวัสดีครับ
รถฟรีดาวน์ทั้งร้าน